ตอนนั้นมันเป็นอย่างไรครับ
อ๋อต้นเหลืองต้นโทรมค่ะ แล้วก็คุยกับแฟนว่าจะถอนทิ้งแล้ว
ครับ ครับ
พอดีมาเจอหลาน หลานแนะนำว่าจะให้ใช้คู่หู
หลานนี่แหละครับ
ค่ะ
พี่เบิ้มเรานี่นะ
ค่ะ
ครับผม มาแนะนำเราใช้คู่หู
ค่ะ
แล้วตอนนั้นมันแก้ไขปัญหา ตามในคลิปเลยที่เราคุยกันถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
โอ้โหเอาละครับท่านติดตามดูจากคลิปได้นะครับว่าได้มีอะไรเกิดขึ้นกับเธอบ้างนะครับจากถอดใจจะถอนทิ้งจนในที่สุดก็มีความสมหมายดังตั้งใจไว้ก็คือถูกใจละ
ค่ะ
ถูกครับผมถามสักนิดนึงตอนนั้นน่ะอัตราส่วนนะที่เราใช้นั่นนะครับแก้ไขปัญหาครั้งนั้นน่ะเราใช้อัตราส่วนคู่หูยังไงนะครับ
อ๋อใช้แบบซองสองช้อน
2ช้อน
แล้วก็ค่ะแล้วก็น้ำ
หนึ่ง
อีกครึ่งนั่นน่ะครึ่งฝา
ครึ่งฝา
น้ำครึ่งฝา
50 ซีซี
ค่ะครึ่งฝา
ไคโตซานครึ่งฝา
ต่อน้ำ20 ลิตร
ไคโตซาน
โอ้น้ำ20 ลิตรใช้ไคโตซานครึ่งฝา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ worldplant 2ช้อน
ค่ะ
นะครับก็ฉีดพ่นไป
ค่ะ
เห็นผลอย่างไรบ้างครับตอนนั้น
ก็3 วันก็มาดูอีต้นที่เหลืองมันก็ ใบมันก็เปลี่ยนออกสีเขียว ค่ะออกสีเขียวมันออกแบบมันๆแล้วก็ทีนี้ก็อีก3
ครับผม นะ
วันก็อีก3 วันพ่นอีกรอบนึง
ครับ
พ่น3 วันอยู่3 รอบแล้วก็มาพ่น7 วันอีก2-3 รอบเหมือนกันค่ะ แล้วนี่ก็ทิ้งระยะครึ่งเดือน10 วัน10 กว่าวันพ่น
10 กว่าวัน10 กว่าพ่น
ค่ะ
จนมาถึงเวลานี้อายุต้นทุเรียนเรากี่ปีแล้วครับ
4 ปี 11 เดือนค่ะ
4 ปี 11 เดือนว่าตั้งแต่ปี3 เดือนจนนี้4 ปี 11 เดือนแล้ว
ค่ะ
นี่ก็อีกเดือนเดียวก็จะครบ5 ปีแล้ว
จ้ะ
แล้วที่เราเห็นให้เชิญผมมาในวันนี้พี่เบิ้มครับเชิญมาดูอะไรครับ
ครับก็คือ จากพัฒนาการจากครั้งแรกที่ จะถอนทิ้งอาจารย์เราอยากจะให้เห็นถึงมุมมองของคนสวนว่าเขาถอดใจอยากจะถอนทิ้งแล้วครั้งแรกแต่คู่หูของเราเนี่ยเพียงแค่เปิดใจแล้วเข้ามาสามารถรับเข้ามาดูแลในสวนเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่แค่สวน70ต้นนะอาจารย์
อ๋อนี่มี70 ต้นเหรอครับ
ใช่ตอนนี้ของพ่อหมายนี่เป็นเกือบ200แล้ว100กว่าต้นแล้วอะครับเพราะว่าจากที่จะถอนทิ้งกลายเป็นปลูกเพิ่มอะครับป้าเขาเริ่มจับจุดถูก
ครับ
ได้มาเอาสามเกลอ worldplant เข้ามาดูแลปุ๊บเนี่ยเขาก็มีการดูแลอย่างต่อเนื่อง จนเราอยากจะให้เห็นว่าทุเรียนจากที่จะถอนทิ้งสามารถที่จะพัฒนาเติบโตมามีผลผลิตได้จาก70ต้นกลายเป็น200กว่าต้นได้
โอ้โห
จะถอนทิ้งได้ยังไงเนาะ
อ๋อนี่แหละครับ
ครับ
เจ๊สมหมายครับ ผมถามว่า หลังจากนั้นเราบำรุงต่อเนื่องมาเรื่อยๆโดยใช้หลักการก็คือ15 วัน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็พ่นมา แล้วเพิ่มปริมาณยังไงบ้างครับในเรื่องของอัตราส่วนการใช้
ตอนนี้มันใช้เป็นถัง1,000 ลิตรละ
ทางผลิตแล้ว
1,000 ลิตรละส่วนเนี้ยมันฉีดทิ้ง600 600ก็ใส่ไป 30ช้อนพูน
30 ช้อนพูน
ค่ะ
น้ำ600 ลิตร
น้ำ600 ลิตรแล้วก็
ไคโตซาน
ไคโตซาน600 600 ซีซี
600 ซีซี
600 ซีซี
ค่ะ
ไคโตซาน600 ซีซีน้ำ600 ลิตรนะครับแล้วก็ worldplant 30 ช้อนพูนโอ้โหท่านที่เคารพนี่คือสูตรในการดูแลจนวันนี้ครับติดลูกออกผลแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับขณะนี้ลูกมีอายุกี่เดือนแล้วครับ
3 เดือนค่ะ3 เดือน
เห็นผลของเรานี่มี 3 เดือน
3 เดือน 10 วัน
ผมถามกลับย้อนไปนิดนึง ตอนมันติดดอกมันยังไงบ้างช่วยเล่าตรงไหนให้ผมฟังนิดเถอะ
ตอนที่ดอกมันออกมาแล้วมันก็บาน
ครับ
แล้วก็พอนั้นก็เป็นหางแย้แต่มันก็มีร่วง
ช่วยอยู่
ใช่แล้วก็ใช้ตัวนี้ฉีด
ครับเพราะว่าช่วงเวลาที่ผมก็เข้ามาดูเนาะก็คือให้ ป้าหมายเนี่ยผสมอย่างถัง200 ลิตรก็คือเราใส่15ช้อนเลยจานไอตอนที่ฉีดช่วยช่วงวิกฤตคือปีนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงแล้วมันวันหนึ่งก็3ฤดูครับมันก็ค่อนข้างยากกับการพัฒนาการของทุเรียนเนาะ
โอ้โห โอ้โห
ครับก็ให้ช่วยดูแล ในทรงพุ่มที่ดอกที่ลูกเนี่ยครับ5 วันครั้งหนึ่ง5
อ๋อ
วันครั้งหนึ่ง
ก็หมายความว่าที่ของเราได้มา5 ปีกับ5 ปีเนี่ยนะครับขาดไปเดือนหนึ่งเนี่ยก็หมายความว่ามันผ่านวิกฤตมาเยอะเหมือนกัน
ผ่านวิกฤตมาเยอะครับ
เยอะ
แล้วมันเป็นรุ่นแรกด้วย
ใช่
ที่ให้ผลรุ่นแรกด้วย
แล้วพลิกจากต้นที่มันโทรมเพื่อที่จะเอาลูกมันนะครับอาจารย์
ก็หมายความว่าป้าสมหมายก็เหมือนกับการที่เรากำลังมาเจอนะครับผลิตภัณฑ์ที่ช่วยพยุงเราในความรู้ด้านทุเรียนเราก็จะมีน้อยอยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราเริ่มต้นผลผลิตครั้งแรก
ใช่
แต่ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสเหมาะที่มีเครื่องมือสำคัญก็คือคู่มหัศจรรย์ถูกไหมครับมาช่วยป้าสมหมายทำให้เห็นลูกในขณะนี้นะครับ ก็ติดลูกออกผลมา70 ต้นเนี่ยป้าสมหมายได้ดูไหมครับนั่งนับไหมว่ามันมีกี่ลูกที่ติดผลมาแล้วเนี่ย
อ๋อมันมีลูกแค่30ต้นแล้ว
อ๋อมีลูก30 ต้น
ครับ
มี280ลูก
ปีนี้โดนลมเยอะ
อ๋อเหรอครับ
โดน ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าตอนนี้เริ่มมีองค์ความรู้แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
จากรู้ว่าต้องมีผลิตภัณฑ์ที่มารองรับในการที่จะดูแลทำให้เกิดผลผลิตแล้วก็ทำให้ต้นที่มันจะโทรมเจียนตายจะถอนทิ้งกลับเกิดเป็นผลผลิตขึ้นมาได้ขณะนี้ก็ตอบโจทย์มาครึ่งหนึ่งก็ว่าได้เนาะ30 ต้นใน70 ต้นนะครับแล้วก็รู้วิธีแล้วว่ากระบวนการทำเป็นอย่างไรตอนนี้เรามารู้วิธีการบำรุงรักษาปีนี้ได้30 ต้น280 ผลตอนนี้ลูกเรา3 เดือนเนี่ยถือว่าน้ำหนักลูกประมาณกี่กิโลครับ
แบบ3 กิโลค่ะ
น่าจะมี3
3 กิโล โอ้โหนี่อีกกี่วันจะเก็บได้เนี่ยครับ
อีกเดือนหนึ่งค่ะ
อีกเดือนหนึ่งก็คือ4 เดือนเก็บผลผลิตได้นะครับก็หมายความว่าขนาดนี้ได้3 กิโลและก็คาดว่าน่าจะเป็นผลเสมอกันด้วยนะครับ3 โล 4 โลนะครับไปถึง5 โลไหม
มีอยู่
น่าจะ
มีอยู่น่าจะถึงได้ด้วย
ค่ะ
มี
มีได้
มีอยู่
ท่านครับ พี่น้องเพื่อนพ้องผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการปลูกทุเรียนอันนี้ก็คือต้นแบบ ต้นหนึ่งนะครับ เรียกว่าด้านทุเรียนหมอนทองที่เจ๊สมหมายหรือพี่สมหมายของเราเนี่ยนะครับท่านได้ ประคับประคองจากการที่จะถอนทิ้ง แล้วก็รู้จักวิธีการบำรุงรักษา จนปัจจุบันเนี่ยติดดอกออกผล แต่เธอก็ต่อสู้กับอุปสรรคเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องของดินฟ้าอากาศ ความแปรปรวนในสถานที่ในท้องถิ่นของเธอแห่งนี้นะครับ มีถึงขั้นที่เรียกกันว่า ลมพัดมาจนใบเนี่ยนะครับมันหายไปเป็นแถบๆเลย อันนั้นก็สิ่งหนึ่ง แต่สิ่งที่เธอบอกมาเมื่อกี้ก็คือบอกว่า สิ่งที่ช่วยได้ก็คือเรื่องของเมื่อใบหายไป สิ่งที่ทดแทนด้านใบได้ก็คือนะครับคู่หูมหัศจรรย์และตอนนี้เธอใช้หญิงเกษตรแล้วด้วย ผลิตภัณฑ์ของเธอนั้นนะครับ โดยเฉพาะ ผลนะครับที่เกิดขึ้น 280 ลูกนั้น เธอก็บอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งจาก 70 ต้นเป็น 30 ต้นที่ออกดอกออกผลนะครับ ที่สำคัญเธอรู้ว่าขนาดเนี้ย ผลเสมอกันอย่างน้อยก็ 3 กิโลในขนาดนี้ อีกเดือนหนึ่งจะเก็บแล้วนะครับ นี่ผ่านมา 3 เดือนแล้ว เธอคาดว่า 5 กิโลก็น่าจะถึงด้วยซ้ำไป แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดด้วยนะครับ ในขนาดนี้เอาละครับ อันนั้นคือจากคำสรุปของผม แต่สิ่งต่างๆ ที่มันยังสรุปไม่ได้ เพราะยังเป็นการที่เรียกกันว่าพี่สมหมายจะต้องต่อสู้กับอุปสรรค แต่สิ่งหนึ่งที่ค้ำชูพี่สมหมายนั้น อยากบอก ครับพี่น้องเพื่อนพ้องนักการเกษตรไหมครับว่า สิ่งที่ยังค้ำชูเราให้เดินหน้าต่อกับการปลูกทุเรียนคืออะไรครับ
ตามเกอร์ worldplant ค่ะ
ครับ
คู่หูมหัศจรรย์ค่ะ
ให้ความมั่นใจเพิ่มเติมไหมครับ
ให้ความมั่นใจค่ะเต็มร้อยค่ะ
<laughs> พูดสั้นๆนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆ พูดจากหัวใจของเธอ พูดไม่เก่ง แต่บอกได้ว่าสิ่งนี้มันคือความมหัศจรรย์ ในส่วนของ พี่เบิ้มนะครับเรามาปรึกษาเราอยากให้คำปรึกษาเหล่านี้ไปสู่เกษตรกร
ครับ
ทั่วประเทศยังไงครับ
ครับผมก็อยากจะฝากไว้นะครับกับคลิปวิดีโอเนี่ยว่าถ้าเกิดคือ ผมก็เชื่อว่าการที่เราดูคลิปวิดีโอเนี่ยมันเยอะมากแต่วันนี้เพียงแค่ ลองหยิบ เอาสามเกลอ worldplant คู่หูมหัศจรรย์ของเราเข้าไปในสวนเนี่ย สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ทุกช่วงทุกขณะเลยในสวนของเราไม่ว่าเราจะเจอปัญหาเหมือนอย่างของป้าสมหมายที่ว่าเจอปัญหาไม่เจริญเติบโตจะถอนทิ้งปัญหาหลุดร่วงที่เราเคยเจอกันนะครับการขยายผลการทำให้ต้นไม้สมบูรณ์ผลสมบูรณ์นะครับ และที่แน่ๆคือหลังจากได้หยิบยื่นครั้งแรกด้วยความไม่เชื่อไม่ค่อยมั่นใจนะครับแต่เราก็ใช้กันมาต่อเนื่องจน เกิดความมั่นใจแล้วก็ผลลัพธ์อย่างที่เห็นตอนนี้ถึงกล้าที่จะขยายออกไปอย่างที่ผมบอกว่า
ครับ
ปลูกเพิ่มนู่นนี่นั่นนะครับผมก็อยากจะฝากถึงพี่น้อง เกษตรกรชาวสวน ทุกๆคนนั่นแหละครับทั่วประเทศนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ดีอ่ะ
ครับ
มีอยู่ให้เราได้หยิบได้ใช้แล้วก็ปลอดภัยกับตัวเราด้วยที่สำคัญนะครับอาจารย์
ครับ
นะครับในวันนี้สามเกลอ worldplant เนี่ยผมเชื่อว่าตอบโจทย์ได้ทุกขบวนการ ของต้นไม้ต้นทุเรียนที่เรา ได้ไป แนะนำชาวสวนนะครับ แล้วที่ได้ใช้อยู่นะครับ ก็มีให้เราเห็นทุกปัญหา สามารถแก้ไขได้ครับ
นอกจากแก้ไขปัญหาได้แล้วครับ เมื่อเราใช้แล้วเนี่ยเราลดต้นทุนเนี่ยวิธีการลดต้นทุนประการที่หนึ่งก็คือว่าเนื่องจากผลิตภัณฑ์นะครับราคาไม่สูงถูกไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วเมื่อใช้ไปแล้วใช้เยอะๆบอกต่อเนี่ยมันมีอะไรกลับคืนมาไหมครับ
อันนี้สำคัญนะครับ
ครับ
เพราะเท่าที่สังเกตดูชาวสวนแต่ละท่านบางท่านไม่ต้องฟักเงินในกระเป๋ามาซื้อ
ครับ
สามารถนำเงินจากบริษัทเราที่เป็นส่วนต่างส่วน การตลาดตรงนี้ของบริษัทที่คืนให้กับสมาชิก นะครับ
อ๋อ
สามารถเอามาซื้อสินค้าใช้ผลิตภัณฑ์ใช้ในสวนได้ ผมก็เพิ่งจะเจอที่นี่นะครับ
ครับผม
ว่าชาวสวนต่างๆที่เข้ามากันทีแรกนึกว่าเป็นนักธุรกิจอ๋อทุกคนมีสวนหมดเลย
อ๋อครับครับ
ใช่ไหมครับอาจารย์สามารถลดต้นทุนได้นะครับเพราะว่าจากการที่เราได้ขยายงานบอกต่อใช้ดีแล้วบอกต่อ แล้วบอกด้วยความมั่นใจเพราะมันดีจริงนะครับไม่เชื่อก็ลองเอาใช้ดูก่อนก็ได้นะครับแล้วทีนี้พอหลังจากที่ได้
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ว่าเขาเรียกว่ามันฟรี
ครับ
เรียกง่ายๆบางส่วนใช้ฟรีครับอาจารย์
เอาละครับนั่นก็คือว่าถึงขั้นใช้ฟรีเพราะว่าเมื่อท่านเป็นสมาชิกนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามกติกาก็คือนะครับเมื่อเป็นสมาชิกแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์พอใช้ผลิตภัณฑ์แล้วไม่พอแค่นั้นครับผลิตผลของท่านดีด้วยลดต้นทุนหลายซับหลายซ้อนเหลือเกินอันนี้ก็ถือว่าเกษตรกรทั่วไทยครับวันนี้มาติดตามผลการทำงานทั้ง3เกลอเลยก็ว่าได้และจากการที่ถอดใจนะครับมาเป็นสบายใจจนถึงขั้นดีใจแล้วก็ใจเต็มร้อยใจเกินร้อยกับผลิตภัณฑ์3เกลอวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการติดตามผลการทำงานของ3เกลอผมนั้นต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาได้ให้ความรู้ความกระจ่างกับเพื่อนพ้องพี่น้องด้านการเกษตรในการที่กำลังถอดใจไปแล้วกลับคืนมามีความมั่นใจเต็มร้อยกับผลิตภัณฑ์3เกลอวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับจะไปติดตามผลการทำงานอย่างนี้ตลอดทุกพืชพันธุ์ครับเพราะทุกพืชพันธุ์นั้นใช้3เกลอแล้วเรียกว่ามีผลิตผลที่ดีงามงอกเงยแล้วก็ลดต้นทุนด้วยวันนี้เราทั้ง3ขอลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ